ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะ พี่ออยก็มารีวิวนะคะ เป็นมื้อเช้านะคะ เหมือนเคย เพราะว่าตอนเช้านี้วันสงกรานต์เนาะ วันที่ 13 เมษายนก็ตอนเช้าไปทำบุญกันเนาะ เราก็ได้อาหารเช้ามานะคะ วันนี้ก็จะเป็นนี่เลยที่รัก นี่ เห็นไหมคะ น่ากินมากๆเลย เห็นไหม อันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บ เห็นไหมที่รัก น่ากินมากๆเลยอะ พี่อ้อยจะไม่ปรุงนะ เพราะว่าเป็นคนชอบ ถ้ากินก็คือรสชาติเขาอร่อยอยู่แล้วเนาะ เจ้านี้แต่แบบเป็นคนไม่ชอบปรุง ก๋วยเตี๋ยวก็ปรุงน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะกินแบบนี้เลย คือชอบกินประมาณนี้ วันนี้ก็เป็นมื้อเช้าเบาๆนะคะ ที่รัก ก็เหมือนทุกคลิปเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ดื่มน้ำไปก่อนเลย1แก้ว จะได้อิ่มไวๆเนาะ กินให้หมดไปเลยที่รัก1แก้วนะคะ หมดแล้ว โอเค มาลงมือกันเลยนะคะ ก็นี่ไงเห็นชัดไหมเอ่ย ก็จะเป็นก๋วยจั๊บนะคะ แบบสบายๆเนาะ กินเบาๆ มีแป้งบ้าง เนื้อบ้าง มันต้องเติมเนาะ อร่อยใช่ไหม อร่อยมากเลยอ่ะ นี่ คือเจ้าแบบหน้าวัดทุกวันพระคือเจ้านี้อร่อยมากๆเลยทีเด็ด อร่อยมากที่รัก ก็เหมือนทุกคลิปเนาะที่รักเนาะ ก็ระหว่างทางเราสามารถดื่มน้ำได้ตลอดเวลาเลยนะคะ จะได้อิ่มไวๆนะคะ สงกรานต์นี้ ไปไหนกันไหมที่รัก เล่นน้ำที่ไหนกันอะ คอมเมนต์มาชวนกันบ้างนะ คือจะบอกเลยนะว่าถ้าใครไม่มีที่ไปนะ มาเล่นแถวดอนเมืองได้เลย คือบอกว่า คือที่ดอนเมืองนี่คือแบบ คือเฉพาะคนพื้นที่ก็คือเยอะอยู่แล้วนะตัวเอง แต่ว่าคือมีคนนอกพื้นที่มาแบบเยอะกว่าเดิมอีกอะ คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใครไม่มีที่เล่นน้ำ มาเล่นแถวดอนเมืองบ้านพี่ออยได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็จึ้งมากๆเลยนะคะ หนุ่มๆก็หล่อเยอะนะ สาวๆก็หล่อเยอะนะคะ แต่พี่ออยคงไม่ออกเนาะว่าแดดกลางวันแดดร้อนมากๆเลยนะคะ ก็จะบอกทุกคนเลยนะคะ ช่วงสงกรานต์นะคะ ถ้าเกิดใครจะมาดอนเมืองนะคะ ก็ตั้งแต่ช่วงเย็นๆไปแล้วนะคะ ถ้ามอไซค์น่าจะมาได้ แต่ถ้าเกิด เป็นรถยนต์บอกเลยว่า ต้องคิดดูดีๆนะคะเพราะว่ารถติดมากคือนางเล่นกันทั้งเส้นน่ะที่รักคือบอกเลยว่าแบบรถใหญ่คือแบบถ้าเป็นรถแบบรถใหญ่เนี่ยที่ไม่ใช่มอไซค์อะบอกเลยลำบากแล้วก็ติดมากๆเลยนะคะยังไงก็ ฝากแชร์แล้วกันเนาะเผื่อว่าใครแบบจะมาหาญาติมาหาแฟนที่ดอนเมืองตอนช่วงเทศกาลสงกรานต์บอกเลยอั้นกันมา3 ปีหนักแน่นอนที่รักรถติดแน่นอนนะคะยังไงก็ ใครไม่มีที่เล่นก็ มาเล่นดอนเมืองแถวบ้านพี่ออยได้นะชวนพี่ออยด้วยแหละ อร่อยจริงเจ้าเนี้ย มื้อเช้าก็เบาๆที่รักไม่กินอะไรมากกินอย่างเดียว ร้อนอ่ะร้อนดีอ่ะ ซดน้ำจะได้ โล่งคอนะคะ อร่อยอ่ะอร่อยมาก อร่อยจริง ไข่ขาว อร่อยอ่ะที่รัก ก๋วยจั๊บก็ไม่ได้กินนานเหมือนกันนะเนาะ ใช่ไม่ได้กินนานมากแล้วก๋วยจั๊บอ่ะ อร่อยมากที่รัก สงกรานต์นี้ มีใครไปทำบุญที่ไหนไหมคอมเมนต์บอกได้เลยนะ ก็พี่ออยก็ ใกล้ๆบ้านเลยวัดไผ่เขียว อร่อยอ่ะที่รัก พี่ออยเป็นคนติดน้ำซุปมากๆเลยนะคะแบบ ถ้าสังเกตว่าแบบ น้อยมากที่มื้อไหนจะไม่มีน้ำซุปเป็นคนที่ชอบติดน้ำซุปมากๆเลย ดี ดีมากๆที่รักคุณดิ ป้าแกทำแบบ อร่อย นี่นะคะ อร่อยจริงที่รัก ก็เหมือนที่แจ้งทุกคลิปเลยตัวเองคือถ้าสมมติเรากินแล้วเราอิ่มแล้วเราก็ไม่ต้องฝืนนะคะบางทีบางคนเอ้ยเสียดายของอะไรเงี้ยก็จะแบบ จะกินให้หมดดีกว่านั่นแหละค่ะ <laughs> มันเป็นต้นเหตุแห่งการ เราจะหนักขึ้นค่ะเพราะว่าเราเสียดายของเนาะอันนี้ถ้าเกิดเราอิ่มแล้วเราก็ไม่ต้องเสียดายของนะคะ กินแค่พออิ่มเนาะที่รักเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกทุกคลิปนะคะว่าแบบ ลดน้ำหนักนี่คือเป็นใจ เป็นหัวใจเลยอะที่จะทำให้แบบเราลดน้ำหนักได้เร็วแล้วก็แบบ เร็วอะคือต้องลดอาหารนะควบคุมอาหารนะที่รัก ว้าว บอดมานี่ คือป้าแกให้เยอะมากๆเลยที่รักคือถ้าเกิด ถ่ายจนแบบเราทานเสร็จนะน่าจะแบบนานเนาะทุกคนน่าจะแบบเบื่อละก็ EP นี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะก็จะรีวิวเหมือนทุกคลิปแล้วเนาะว่าเรา กินแต่ละมื้อเราควรกินประมาณไหนอ่ะลืมบอกไป อย่างมื้อเที่ยงพี่ออยก็ถ้าเกิดกินนี่หมดไปแล้วถือว่าเยอะมากๆเพราะถ้าเกิดพี่ออยกินหมดนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่า ป้ากับยายแกให้เยอะมากๆเลยนะคะก็ มื้อกลางวันก็จะนี่เลยค่ะลืมบอกไปนี่ วันนี้เรามี บัวลอยไข่หวานนะคะพี่ข้างบ้านทำมาให้นะคะก็จะเป็นมื้อกลางวันของพี่ออยนะคะแล้วก็มื้อเย็นพี่ออยก็จะงดเลยค่ะเพราะว่าถือว่าวันนี้จัดแป้งเยอะมากค่ะทีละก็นี่ก็กะทิเนาะแล้วก็นี่ก็ แป้งค่ะ คือในการควบคุมของอาหารของเราเราจะรู้ว่าแต่ละมื้อเราทานอะไรหนักไปไหมเยอะไปไหมหรือเบาส่วนไหนแบบน้อยไปหรือเยอะไปเราจะรู้ตัวเองนะคะก็คือ ก็อย่างพี่ออยก็รู้ตัวแล้ววันเนี้ยถ้าเกิดทานนี่หมดทานนี่ด้วยก็คือแป้งเยอะมากแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเยอะแล้วตอนเย็นก็จะงดเลยค่ะไม่ทานแล้วนะคะก็ เนาะหยุดงานด้วยนะคะก็คือไม่ต้องใช้พลังงานตอนเย็นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทานข้าวถ้าเกิดเราทานเยอะขนาดนี้ก็มื้อเย็นก็งดไปแล้วกันนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะที่ช่อง ออยลี่สวยใสสุขภาพดีนะคะยังไงก็มาติดตามกันเยอะๆนะคะ EP หน้าเรามาเจอกันเนาะ